เริ่มเกมครับเป็นทางด้านของนิคม3ครับ ของครึ่งเวลาหลังมาดูการแก้เกมของสตาฟโค้ช ว่าจะเอายังไงแผนไหน ตามอยู่2ลูกครับทางด้านของนิคม3แล้วก็จังหวะนี้โอ้โหนี่ครับไอ้ทางด้านของหมายเลข3ครับโอ้โหนี่ใหญ่กว่าครับหมายเลข3ใหญ่กว่าฟุตบอลนิด โอ้แล้วหน้าตานี้ต้องบอกว่ามุ่งมั่นครับนี่ฮะ ทุ่มหนีกันทั้งนั้น นิ่งไว้ นิ่งไว้สับขาออกได้ เอาละครับเก็บบอลได้ทางด้านของหมายเลข13ครับทางด้านของนิคม9คืนหลังมาที่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับหลอกครับโอ้โหนี่ฮะ เปิดจังหวะนี้เก็บบอลได้ครับทางด้านของด้านหน้ามาที่หมายเลข15ไม่ถึงเพื่อนเนี่ย ยังอยู่ที่นิคม9แล้วก็ผู้ตัดสินครับ ให้สัญญาณตรงนี้ เป็นทางด้านของนิคม3ครับจะได้เล่นขึ้นมา เอาหมายเลข3ครับมีอัดฉีดจาก สถิตทันดวงครับ ยิงเข้านี่ลูกละ100 บาทครับ ปล่อยให้ยิงเลย โค้งสกัดจังหวะนี้ออกเส้นข้างฮะ เป็นบอลทุ่มของนิคม3เอาละครับจัดทุ่มไกลจังหวะนี้ แล้วก็หวดตูมเดียวเอาละครับจังหวะนี้มาแล้วครับทางด้านของนิคม9อุ้ยเปิดให้เพื่อนไม่ดีครับจังหวะนี้ แล้วก็เคลียร์ออกไปก่อนครับทางด้านของแผงหลังนิคม3โอ้นี่หลุดมาแล้วครับ ทุ่มสั้นๆมาที่หมายเลข11แล้วก็ทุ่มฟาวจังหวะนี้ ผู้ตัดสินบอก ทุ่มผิดฮะ เท้าทั้งสองข้างต้องอยู่บนพื้นนะครับน้องๆนะฮะนี่เป็นพื้นฐานนะครับ นะฮะ เอาละครับกระชากมาจังหวะนี้มาที่นิคม3เร็วก็บอลไปนิดเดียวครับ เอาละครับสกัดตูมเดียวจังหวะนี้ยังชิงจังหวะกันอยู่มาที่หมายเลข9แต่จังหวะนี้ยังอยู่ที่นิคม9ยิงไกลครับแล้วก็โอ้มงเช็ดจังหวะนี้โอ้ย เนี่ยโอ้ย ยังอยู่ครับปลายมือผู้รักษาประตูของทางด้านนิคม3ฮะ เอาละครับสู้จริงๆครับโอ้โหหมายเลข3นี่2-1ฮะ ว้าวเขาไม่อยู่จริงๆ โอ้แล้วก็เนี่ยครับมาแล้วก็ทางด้านของสตาฟโค้ชนิคม9ครับใส่เสื้อสีส้มเหมือนกันนะครับ ผมมองว่าเป็นทางด้านของนิคม9นะ ทางด้านของพี่หน่องนะ นิคม3ใส่เสื้อสีส้มเนี่ย โอ้นี่ ไปจุดที่ได้เปรียบนะฮะ เอาละครับจังหวะนี้มาที่หมายเลข3มาแล้วครับโอ้โหฝากบอลไปที่เพื่อนก่อน แล้วก็ จะตามไปเล่นจังหวะนี้เอาโหจะมาเองครับไม่ผ่าน แม่ถ้าหลุดมาได้นี่ โอกาสจะถึงหน้าประตูของนิคม9มีสูงทีเดียว แล้วก็ยกจังหวะนี้ ยืนกันสูงครับผู้เล่นของนิคม9มาที่12ครับโอ้โหเปิดจังหวะนี้ เปิดทิ้งไปก่อนฮะหมายเลข12ของนิคม3ครับ ทางด้านของ ธนวิทย์นะฮะ แซวไว้นิดหนึ่งครับเสียจังหวะครับแล้วก็เสียบอลกับทางด้านของนิคม9มาที่บริเวณกลางสนามครับหมายเลข11เก็บบอลได้ครับรูปร่างสูงใหญ่ทีเดียวแล้วก็สเต็ปนี่ต้องบอกว่าเหลือกินเลย จังหวะนี้เรียกฟาวได้ครับโอ้โหต้องเข้าไปถึง3แล้วก็ลองยิงดูครับจังหวะนี้ ดาบ2เป็นยังไงครับเข้า2สิครับแม่ ทางยังดีครับผู้รักษาประตูของนิคม3มาที่หมายเลข3มาแล้วครับโอ้ยได้เปรียบได้เปรียบไปดูโอ้โหนี่แหละครับ ย้อนหลังครับพอเห็นไม่ได้เปรียบนี่ปราโมทครับเป่าทันทีฮะ ปราโมทฮะ โอ้จะลองยิงเองหรือเปล่าฮะ ไม่ยิงครับโอ้โหเปิดจังหวะนี้ไม่ผ่านครับดักเอาไว้เลยครับทางด้านของ นิคม9ฮะ
เธอ เครื่องนี้ มันดับ หน้าจอดับ
หลักลูกเตะมุมครับจังหวะนี้มาที่หมายเลข9โอ้โห เอาปลอดภัยไว้ก่อนครับหมายเลข9สกัดออกเส้นข้างฮะ เป็นบอลทุ่มของนิคม9มาที่หมายเลข6คืนหลังจังหวะนี้ออฟจะแหวกมาแล้วครับแล้วก็หลุดมาแล้วก็ใช้ตัวบัง เสียบอลกับทางด้านของนิคม3มันก็สับจังหวะนี้ปล่อยบอลให้เพื่อนแล้วก็มาถึงหมายเลข3ครับเกิดแล้วเชิญ เอาละครับมาแล้วครับแตะจังหวะหนึ่งแล้วก็ไปเลยครับหลุดไปแล้วครับถึงหน้าประตูล็อกจังหวะดึงล้อเพื่อนครับแล้วก็จ่ายเข้าในมาที่หมายเลข8ครับ เอาละครับเก็บบอลนะครับหมายเลข7ไม่มีจังหวะยิงฮะ มากระเท้าของนิคม9ออกข้างจังหวะนี้ตัดเข้าด้านในแล้วก็ ปล่อย ออกหลังครับเป็นลูกตั้งเตะจาก10ประตูของนิคม3อ่ะ ดูเพื่อนกับตะคิวหรือเปล่านุก เปล่าหรอกรองเท้ากัดตีน ไม่รอด บ้านบ้านบ้าน ไทยบ้าน เอาละปัจจุบันเลข11ครับจังหวะนี้แตะยาวไปนิดเดียวเอามาที่หมายเลข7ครับนิคม3มองเพื่อนมองแล้วครับมาแล้วครับเปลี่ยนมาที่หมายเลข3ไม่มาครับยังไม่มาไม่ถึง โอ้ ยังตามไปแก้ตัวไม่ได้ครับหมายเลข8ดึงแล้วก็มาที่หมายเลข9เอาแล้วครับแทงมาที่หมายเลข3ครับยาวไปนิดเดียวครับโอ้สกัดตูมเดียวจังหวะนี้ แล้วก็ออกเส้นข้างครับเป็นบอลทุ่ม เป็นบอลทุ่มของนิคม3ครับหมายเลข5สั้นๆครับจังหวะนี้เอาแล้วครับ แล้วก็ตูมเดียวจังหวะนี้ โขกขึ้นหน้าไปก่อนครับทางด้านของหมายเลข10นิคม9แล้วก็ไปเข้าเท้าหมายเลข9เข้ามาตรงนั้นไม่ไหวครับ3เอาละครับปล่อยบอลมาที่หมายเลข3ครับ แล้วก็เปลี่ยนแกนไปที่หมายเลข7ทันทีครับทางด้านของนิคม3มาที่หมายเลข8ครับแล้วก็ปล่อยมาที่หมายเลข7ครับทางด้านของนิคม3ใช้เหลี่ยมบังครับจังหวะนี้เปิดขึ้นหน้า แล้วก็ผู้ตัดสินมองว่าเป็นเหลี่ยมกระแทกฮะ ให้ฟาวทางด้านของ นิคม3ครับทางด้านของหมายเลข7จุกนิดหนึ่งครับแต่ขึ้นมาเล่นเองโอ้เปิดจังหวะนี้ดักเอาไว้ได้ครับทางด้านของ หมายเลข15เก็บบอลไว้แล้วแล้วจ่ายเข้าในมาที่หมายเลข11มาที่หมายเลข9รูปร่างสูงใหญ่ครับหมายเลข9นี่ แล้วก็ฟาวจังหวะนี้เป็นฟรีคิกของนิคม3
ว่าผมจะรีบไปต่อให้เบาใจก็ไปหาอ้าวว่าแต่ผู้สาว ให้มาแล้วก็อยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารัก
เอาละครับสั้นๆเอาละครับมา ไม่ถึงทางด้านของ วายุพักครับทางด้านของนิคม3มาที่หมายเลข11หมายเลข11แตะออกข้างจังหวะนี้ยังเก็บเอาไว้ได้เอาละครับกระชากจังหวะนี้ ยังอยู่ที่นิคม9ครับเอาละครับถึงหน้าประตูจังหวะนี้ดูมองเพื่อนแล้วก็ถึงเส้นหลังโอ้ ไม่ทันครับออกไปก่อนนะ เป็นลูกตั้งเตะจากเส้นประตูของนิคม3
พี่ได้ไหมเนื้อพี่ไปฮักว่าใจอีกครั้งว่าผมรักเธอ ที่เสียงเราที่แสน
อ๋อ
รอยยิ้มที่หวาน
หมายเลขเท่าไหร่ลูก อ๋อเบอร์8ครับหาจังหวะเปลี่ยนตัวนะครับ เบอร์8นิคม3ครับหาจังหวะเปลี่ยนตัวด้วย โอ้ยไงลูก แม่มีดึงเวลาด้วยนะฮะ ออกเลยครับออกเลยครับ <laughs> สับสนนิดหน่อยครับอ้าว
สวัสดีชาววัยรุ่น ที่มาร่วมสนุกด้วยกัน สวัสดีวัยรุ่น
โอเค เอากันให้พอใจ เอาเปลี่ยนหมายเลข9ออกนะครับ ต้องให้หมายเลข8ไปยืนหลังนะครับเนี่ยฮะ อ่านจากอากัปกิริยาของ ผู้เล่นนะฮะ จังหวะที่มาอยู่ที่นิคม9ครับเปิดมาที่ว่างหมายเลข6แตะเข้าด้านในหมายเลข11แล้วก็ทำชิงสวยงามไปถึงแดนหน้าแล้วครับโอ้ยแต่จังหวะนี้ไม่ดีฮะ แล้วก็ไม่ปล่อยออกครับทางด้านของหมายเลข7ทางด้านของนิคม3แตะบอลยาวไปนิดนึงครับจะตามไปแก้ตัวไม่ได้ครับขึ้นมาเองครับทางด้านของเซนเตอร์ฮาล์ฟนิคม9แล้วก็บอลก็เปิดจังหวะนี้มาถึงหมายเลข9เก็บบอลเอาไว้นะครับทางหมายเลข9ยังอยู่ที่หมายเลข3ทางด้านของนิคม9จะเปิดเข้าไปลุ้นข้างในครับ สกัดออกเส้นข้างไปก่อนทางด้านของนิคม3คืนมาที่หมายเลข10ตวัดจังหวะนี้แล้วก็เอาแล้วครับเดียวเดียวซ้ายจังหวะนี้หมายเลข6โอ้ไม่ถนัดฮะ ยิงหลุดออกไปเองครับจังหวะนี้ของนิคม9ฮะ หมายเลข3นี่โดยทางด้านของธนดลครับจังหวะนี้ ภูมิภาคนี้ต้องบอกว่ามีหลายรุ่นนะฮะฟุตบอลนะครับ นี่เป็น จังหวัดที่ มีนักฟุตบอลมากที่สุดนะฮะ นักฟุตบอลสูงอายุนี่เยอะทีเดียวนะครับภูมิภาคนี้นะฮะ นี่เราก็เริ่มจะสร้างทางด้านของเยาวชนขึ้นมาทดแทนนะฮะทางด้านของ คนเก่าก็หลุดไปนะครับ ล่วงโรยไปนะฮะ ล่วงหมดแล้ว <laughs> ไม่เหลือแล้ว <laughs> ไปแล้วก็40 ภูมิทัศน์ดีทีเดียวนะครับทางด้านของสภาพสนามนะฮะนี่ฝั่งตรงข้ามนี่มีดอกซากุระด้วยนะฮะ นี่สั่งตรงมาจาก เชฟแพนนะฮะ โอ้เจ็บครับ ทางด้านของธนวิทย์ครับพอเริ่มวิ่งนี่เจ็บทันทีนะฮะ เนี่ยพอเริ่มขยับตัวเจ็บนะฮะธนวิทย์ ดูทรงนะฮะ รูปร่างสูงใหญ่ทีเดียวนะครับ ที่จริงแกถนัด เล่นหน้านะฮะ นี่ให้ไปเล่นหลังก็ ทำเป็นเจ็บไปเลยนะครับ พอเปลี่ยนมาเล่นหน้านี่วิ่งต่อ นี่นะฮะ โอ้นี่เจ็บจริงครับ นี่ครับบอลเด็กนี่ไม่มีมัญญาสาไทยนะฮะคือเจ็บคือเจ็บจริงนะฮะ โอ้นี่ก็ที่ลงไปนี่ก็ ดีคัดมาแล้วนะฮะทางด้านสตาฟโค้ชครับคัดมาแล้วนะฮะทดแทนกันได้ครับ ใกล้เคียงฮะ นี่ฮะ ทุ่มฟาวจังหวะนี้ เปรียบเทียบทางด้านของนิคม3ก็ได้ทุ่ม เอาละมาที่หมายเลข11ก็ทางด้านของนิคม3แล้วก็ กลับไปที่หมายเลข7ถามชิงครับจังหวะนี้แล้วเปิดมาที่หมายเลข3โอ้โหควบจีมาเลยทีเดียวครับ เอาละครับมาที่11ก็เปิดจังหวะเอาหลุดมาแล้วก็หมายเลข6ถึงไม่ถึงทันไม่ทันโอ้โห สถิตต่อสนามอีกนิดหนึ่งเหรอ ออกไปก่อนนะครับ จะได้เล่นขึ้นมาครับทางด้านของนิคม 9 เปิดออกข้างไปที่ว่างสวยงามทีเดียวจังหวะนี้ แล้วก็สับโอ้โหนี่แหละครับเหลือกินทีเดียวครับ มาแล้วครับแล้วมาเองด้วยครับแต่ไม่โอ้นี่ยังเหนียวยังตามมาแก้ตัวได้ครับยังอยู่ที่11ครับคนเดียวครับ แล้วก็ปล่อยมาที่13เอาแล้วมาที่ขวาจังหวะนี้ซ้ำอีกดาบ2วืดซ้ำอีกดาบ3ออกโอ้โห ชุดนี้ของหมายเลข9ครับบอลด้วยฮะบอลด้วยฮะ บอลด้วย เอ๊ะมันลอดตะข่ายออกไปได้ไงสถิต ครับ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับสถิตพันดวงนะฮะ อาทิตย์ คนที่พอจะหวังได้ก็ไม่ทำอะไรเลยนะฮะ จากลูกเตะมุมก็เปิดเข้ามาด้านในมาที่หมายเลข6ครับกลับไปที่มุมธงครับเปิดเข้าในจังหวะนี้เข้าข้างตะข่ายครับ ออกหลังไปก่อนเป็นลูกตั้งเตะจากเซฟของนิคม3โอ้นี่แผงหลังของนิคม9นี่ดันขึ้นไปครึ่งสนามครับ เปลี่ยนไปเลยลูก โอ้โหนี่เปลี่ยนตัวจี๊ดออกไปก่อนนะฮะ พักขานิดนึง เริ่มจะเป็นตะคริว โอ้โหเตะจังหวะนี้ฝุ่นท่วม มาถึงหมายเลข3เก็บบอลได้ครับทางด้านของนิคม9หัวตูมเดียวจังหวะนี้แล้วมาถึงหมายเลข6นี่เปลี่ยนตัวลงไปใหม่ครับหมายเลข6นี่ เรี่ยวแรงยังดีครับช่วยเพื่อนได้บ้าง เอาเรามาที่11จังหวะนี้เอาเราออกมาแล้วก็เปิดเข้าในไม่ลุ้นที่หน้าประตูมาที่หมายเลข9ดึงขึงหลอกจังหวะนี้มาที่หมายเลข3แล้วก็ทำชิ่งสวยครับจังหวะนี้หลุดไปแล้วแล้วก็จิ้มจังหวะนี้ เหนือจริงๆอ่ะ ขึ้นนำ3-0ครับสำหรับทางด้านของนิคม9โอ้โห นี่ทีมของพี่น้องนิคม9เลย ก็ไม่ใช่ พี่น้องนิคม3นี่ครับหนีมานี่นะ ยังพอมีเวลาครับยังมีเวลาฮะ ประตูแรกต้องมาครับทางด้านของนิคม3เอาละครับนี่เปลี่ยนตัวลงมาใหม่ฮะ ยังสดยังสด เอาละครับทุ่มขึ้นหน้าจังหวะนี้ใช้เหลี่ยมบังครับทางด้านของหมายเลข10ใหญ่ใหญ่ใช้เหลี่ยมบังจังหวะนี้เอาละครับบอลไม่ออกแล้วก็ตามไปเก็บโอ้โหแล้วแต่จังหวะนี้ยังคุกคิกหน้าตู้ครับทางด้านของนิคม3ยังโอ้โหแล้วก็เคลียร์ออกมาได้ครับทางด้านของนิคม9ฮะ แล้วก็เปิดเข้าในจังหวะนี้ไม่ผ่านผู้เล่นของนิคม9แล้วใหญ่ครับจังหวะนี้มาแล้วครับทางด้านของนิคม9ขึ้นมาแล้วครับทางด้านของหมายเลข11สับหลอกแล้วยึกเข้าดึงเข้าด้านในมาที่ ถึงหน้าประตูของทางด้านของนิคม3เปิดเข้าในไม้เปิดไม่ได้ครับโดนบล็อกแล้วก็บังออกเป็นลูกเตะมุมครับจังหวะนี้
วัยรุ่นคนไหนที่ยังไม่เมาขอเสียงดังๆหน่อยเว้ย แม่วันนี้ครับผมชาวอุดรธานีนี่น่ารักทุกคนโดยเฉพาะสมาชิกด้านหลังที่กำลังทยอยเข้ามาครับวันนี้ครับเรียนเชิญด้านหน้าเวทีได้นะครับ
เอาละครับเก็บบอลได้ครับแถว2จังหวะนี้หมายเลข6ออกทางด้านข้างไปก่อนครับ ยังตามมาเล่นได้ครับทางด้านของนิคม9เอาละครับแล้วเสียบอลครับทางด้านของนิคม3มันหลุดมาแล้วครับเปลี่ยนตัวลงมาใหม่แล้วยังสด แทงมาที่หมายเลข7ครับขวาข้างถนัดแล้วก็กดจังหวะนี้ เบาไปหน่อยครับรับเอาไว้สบายๆครับทางด้านผู้รักษาประตูของนิคม9แล้วก็เตะจังหวะนี้ไม่ดีครับมาเข้าเท้าของหมายเลข11ครับทางด้านของนิคม3ขึ้นมาเองครับแล้วก็โอ้โหแหวกครับจังหวะนี้ไม่ผ่านนะ หมายเลข9ครับเก็บได้แล้วก็ ยังครองบอลอยู่ครับทางด้านของ นิคม9เอาละครับมองแล้วก็กดจังหวะนี้โอ้ชนเสา แล้วก็ไม่ปล่อยบอลออกนะครับทางด้านของนิคม9หมายเลข13ครับ ตามไปเก็บเอาไว้ได้ปล่อยให้11ครับ11ยิงไกลจังหวะด้วย สวยงามพระราม8ครับ โอ้โห ทางด้านของชัยวัฒน์ครับ กดจังหวะนี้ครับมา30 หลา เสียบคานสวยงามทีเดียวครับขึ้นนำ4-0ครับทางด้านของนิคม9แล้วก็หมดเวลาทำการแข่งขันครับ